สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นตำนานพระพุทธรูปปางรับสัตตูก้อนสัตตูผง เป็นพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองประคองบาตรซึ่งวางอยู่บนพระเพลาหรือตัก ทอดพระเนตรลงต่ำ เป็นกิริยาทรงรับข้าวสัตตูก้อนสัตตูผงด้วยบาตร สัตตูคือข้าวคั่วผง ขนมผง ขนมแห้งที่ไม่บูด เช่นขนมที่เรียกว่าขนมจันอับและขนมปังเป็นต้น สัตตูผง คือข้าวตากที่ตำละเอียด สัตตูก้อน คือ บาลีเรียกว่า มธุบิณฑิกะ คือข้าวตากที่ผสมน้ำผึ้งแล้วปั้นเป็นก้อนๆ สัตตูผงสัตตูก้อน คือข้าวตู เสบียงเดินทางที่สองพ่อค้า คือตปุสสะกับภัลลิกะถวายแด่พระพุทธเจ้า ขณะที่ประทับอยู่ใต้ต้นราชายตนะ สำหรับความเป็นมา ตามตำนานของพระพุทธรูปปางรับสัตตูก้อนสัตตูผง เมื่อทราบพุทธอัธยาศัยว่าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรารถนาจะรับบิณฑบาตของพ่อค้าสองพี่น้อง แต่บาตรทีฆติการพรหมถวายในวันเสด็จออกบรรพชา ได้อันตรธานไป ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงนำบาตรศิลา มีสีดั่งหยกหรือถั่วเขียว เหาะมาจากสี่ทิศ น้อมนำมาถวาย พระพุทธองค์ทรงรับบาตรทั้งสี่ใบนั้น เพื่อรักษาศรัทธาปสาทะของผู้ถวาย แล้วทรงอธิษฐานผสานบาตรทั้งสี่ใบ เข้าเป็นบาตรเดียว และใช้บาตรนั้นรับข้าวสัตตูก้อนสัตตูผงของสองพ่อค้า เมื่อรับบิณฑบาตแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงทรงทำภัตกิจเสวยข้าวสัตตูก้อนสัตตูผงในเวลานั้น เมื่อทรงทำภัตกิจเสร็จแล้วพ่อค้าทั้งสองประกาศตนเป็นอุบาสกที่รับเข้าถึงพระพุทธและพระธรรมเป็นที่พึ่งนับถือสูงสุดในชีวิต เพราะขณะนั้นยังไม่มีพระสงฆ์บังเกิดขึ้น ถือเป็นเทววาจิกะอุบาสก นับเป็นอุบาสกผู้แรกในโลก ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ